นี่คือความต่างของคู่ที่ขัดแล้วยังไม่ขัดบอกเลยต่างกันมาก บ้าบอ นึกว่าเป็นคนละอันกันนะแต่นี่คืออันเดียวกันนะฮะ ไม่ได้เป็นเพราะแสงด้วย ต่างมากขาวโคตรเลยอะ โยสวัสดีปีใหม่นะฮะ ในที่สุดปีนี้ก็มาถึงแล้วปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็เป็นปีมังกร ผมก็เลยนี่ใส่มาเป็นธีมมังกรซะหน่อย ผมขอให้ทุกคนนะฮะ มีความสุขแข็งแรง แล้วก็สามารถกดรองเท้าที่ตัวเองอยากได้แบบเล็งคู่ไหนก็กดคู่นั้นได้ ตามภาษาพวกเราที่ไม่อยากซื้อ resale เราอยากจะซื้อราคาป้าย วันปีใหม่ก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาทำอะไรใหม่ๆ ก็คือการมาชุบชีวิตรองเท้าดีกว่า เพราะว่าผมว่าหลายคนน่ะมีรองเท้านะฮะ และโดยเฉพาะคนที่ดูช่องผม ส่วนมากจะเป็นคนที่ชอบเล่นรองเท้า เราก็จะซื้อแบบเยอะ เพราะฉะนั้นผมอยากจะชวนทุกคนนะฮะไปเอาคู่เก่าๆ หรือว่าคู่โปรดที่เราใช้อยู่เนี่ย เอาออกมาแล้วมาชุบชีวิตมันกันดีกว่า วันนี้ผมเลยจะเอาคู่นี้นะฮะ รองเท้าที่ผมได้มาในวันเกิดก็คือตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบแปด ตุลาที่ผ่านมา คือแบบแป๊บเดียวเท่านั้น ก็คือคู่นี้ใส่ไปเที่ยวไทย หนึ่ง เดือนนะฮะ บอกเลยว่าสภาพคือเละมาก เนี่ยผมอยากให้ทุกคนดูมากเลยเห็นปะดูขอบด้านข้างนะ ที่ผมอยากจะให้ดูสุดก็คือด้านข้างเห็นปะนี่คือแบบขอบมันขูดมาก ผมมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดขัดหรือทำความสะอาด มันจะไม่เอี่ยมแหละ เพราะว่ามันแบบขูดขนาดนี้ แต่ก็ให้มันดีขึ้นกว่านี้สักหน่อยก็ดีนะฮะ คู่นี้นี่ถือว่าเป็นรองเท้าแบรนด์เนมที่ราคาแพงที่สุดแล้วที่ผมมีนะครับผม ถ้าเกิดผมจะทำความสะอาดรองเท้าคู่เนี่ย อุปกรณ์หรือว่าอะไรที่ผมต้องใช้อ่ะ ผมต้องดูไว้อย่างดีนะฮะ เพื่อให้มันไม่ทำให้รองเท้าผมพัง เพราะจริงๆแล้วผมเป็นคนที่แบบโคตรกลัวของพังกลัวนู่นนี่นั่นนะฮะ โดยเฉพาะของที่เป็นแบรนด์เนมอย่างเงี้ย ผมกลัวมันพังมาก เพราะฉะนั้นเวลาทำความสะอาดผมก็จะต้องแบบพิถีพิถันหรือว่าเอาไปส่งร้านให้เขาแบบไปขัดหรือว่าไปทำความสะอาดให้นะฮะ แต่ว่าราคามันค่อนข้างแพง ผมก็เลยไปเจอที่ทำความสะอาดอันนึงนะฮะ ผมเห็นว่าเฮ้ยนี่แหละที่ตามหาเพราะปกติมันไม่ค่อยมีออร์แกนิกไง แต่ผมไปเจอเนี่ยเป็นออร์แกนิก แล้วก็เป็นสารสกัดจากส้ม ผมก็เลยเฮ้ยไอเห็ดเอ้ยมันจะสะอาดไหมเนี่ย ก็ลองดูนะฮะ ผมก็เห็นหลายคนใช้แล้วผมก็เลยเอ้ยดูรีวิวแล้วน่าจะ work ผมก็เลยจัดมาเลยนะครับผม นั่นก็คือนี่เอง นี่คือ BAZOOKA นะฮะ เป็นแบรนด์ที่ขายมานานตั้งแต่ยุค เอ็น เอ็ม ดี อะคิดดู เอ็น เอ็ม ดี Yeezy มาจนถึงยุคนี้นะฮะ จน Nike เริ่มจะแผ่วไปแล้วอะคิดดู แล้วก็แบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ใช้ทำความสะอาดทั้งหนังและผ้านะฮะ คือว่าไม่ใช่แค่เฉพาะแบบรองเท้านะ คือกระเป๋า หรือว่าพวกหมวกหรืออะไรก็ช่างที่มันเป็นแบบหนังและผ้า ก็สามารถทำความสะอาดได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมไปให้ดูเลยดีกว่า เซตแรกนะฮะที่ผมจะใช้ทำความสะอาดก็จะมีตัวแปรงขัดนะฮะที่เป็นไนลอน แล้วก็ผ้าไมโครไฟเบอร์ จริงๆผ้านี่ถือว่าสำคัญมากนะฮะ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือตัวน้ำยาทำความสะอาดแบบแห้งนะฮะที่เจ๋งกว่าก็คือตัวเนี้ยเป็นออร์แกนิก แล้วก็ไม่มีสารเคมี แล้วก็เป็นสารสกัดจากเปลือกส้มนะฮะ ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละ clean สามารถดูแลรองเท้าของผมได้ รองเท้าคู่นี้นะฮะ ราคาป้ายนะอยู่ที่ สี่หมื่น สองพันเจ็ดร้อย จริงๆ ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปของ Gucci Rhyton นะฮะ จะราคาถูกกว่านี้นิดนึง แต่ว่านี่คือตัวนี้ครับผม ผมที่เป็นสาวก North Face อยู่แล้ว นี่เป็นตัว Rhyton X North Face นะฮะ ก็จะมีความแบบพิเศษหน่อย แล้วก็สีที่ผมชอบคือ มันดูแบบ colorful ดี นั่นแหละ ก็เลยคิดว่าถ้าเอาไปทำความสะอาด มันจะกลับมาใสปริ้งสดใสใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ตัวแบรนด์ BAZOOKA นะฮะ ไม่ได้มีแค่ตัวทำความสะอาดนะ จริงๆเขาก็มีตัวป้องกันอย่างเช่นสเปรย์เนี่ย นี่คือสเปรย์กันน้ำเป็นสูตรจากญี่ปุ่นเลย ใช้ง่ายมาก เพราะว่าเราแบบแค่ฉีดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีใช่ป่ะทิ้งไว้แล้วก็อีกรอบหนึ่งซ้ำก็ได้ แล้วก็สามารถอยู่ได้นานมากนะฮะ ในการกันน้ำฝุ่นหรือคราบนิดหน่อยเช็ดนิดนึงก็ดีขึ้นแล้วนะฮะ และที่ผมชอบนะฮะเพราะมันมีกัน ยู วี ด้วยตัวเนี่ยสามารถใช้ได้กับวัสดุที่เป็นผ้าหนังแท้แล้วก็หนังกลับนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะฮะ มีตัวสเปรย์ดับกลิ่นอเนกประสงค์ ก็คือเป็นสเปรย์ที่สำหรับฉีดรองเท้านั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้มีสารเคมี เพราะเขาทำมาจากสารสกัดของใบไผ่หรือต้นไผ่ บอกเลยว่า มันคลีนมาก ออร์แกนิกจริงๆ แล้วก็ใช้สำหรับฉีดรองเท้า ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเท้าของเรานะฮะ แล้วก็สามารถดับกลิ่นควันได้ พวกกลิ่นหมูกระทะอะไรเงี้ยที่เราไปนั่งกินอย่างเงี้ย จริงๆไม่ได้ฉีดแค่รองเท้านะฮะ สามารถฉีดเสื้อผ้าหรือว่าแบบสิ่งของได้ เพราะว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆ อย่างเช่นตอนที่เราไปกินหมูกระทะชาบูอย่างเงี้ยออกมาปุ๊บแบบกลิ่นแบบน้ำหอมมันก็ไม่อยู่ไง ถ้าใช้ตัวนี้ก็สามารถช่วยดับกลิ่นได้นะฮะ แล้วก็มีปากกานะฮะป้องกัน midsole ก็คือกันขอบเหลือง ใครที่ใส่รองเท้าที่เป็นขอบขาวเงี้ยส่วนมากมันจะชอบเหลืองเวลาผ่านไปสักพักนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้คือไว้สำหรับป้องกัน ก็คือถ้าเกิดเราซื้อมาใช่ปะเราก็เอาตัวเนี้ยทาแบบป้องกันตั้งแต่ซื้อเลยอ่ะมันก็จะเป็นการ protect เอาไว้นะฮะเพื่อไม่ให้ขอบเหลืองง่ายในอนาคต หรือว่าถ้าขอบมันเหลืองแล้วอะแล้วเราก็แบบเออจะทำยังไงดี ก็มีตัวแก้นะฮะเป็นตัวปากกาทา midsole จะเป็นปากกาสีขาวนะฮะสำหรับทาเพื่อให้แบบสีเหลืองที่เคยเป็นอะกลับมาขาวใหม่อีกรอบหนึ่งตัวนี้ก็ช่วยได้นะฮะมีทั้งแบบป้องกัน แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็รื้อฟื้นคือเขาเรียกอะไรฟื้นฟูปะอะไรประมาณนี้ นั่นแหละฮะก็เลยกลายเป็นซีรีส์ชุบชีวิตรองเท้านะฮะที่ผมจะทำขึ้นมาเพื่อทำความสะอาดรองเท้ากับแบรนด์ BAZOOKA นะครับผม นั่นแหละมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า รองเท้าคู่นี้ผมจะทำความสะอาดข้างหนึ่งก่อนนะฮะ เพื่อให้ทุกคนดูว่า before กับ after เนี่ยมันเป็นยังไง ต่างกันแค่ไหน ไป เริ่มแรกนะฮะผมก็จะใช้ตัวนี้เลยแปรงขัดตัวเนี้ยกับตัวน้ำยานะฮะใช้ง่ายมากก็แค่แบบบีบนะฮะปั๊มฟึบฟึบสองหรือสามก็ได้แล้วแต่เราเดี๋ยวผมจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนแล้วกัน เพราะว่าด้านหน้านี่คือแบบเปิดและเละมาก ขัดง่ายๆนะฮะก็คือขัดแบบหมุนทวนก็ได้หรือขัดแบบทั่วไปอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆทำไป ผมจะเน้นด้านข้างด้วย เพราะว่าแบบ ขูดเยอะจริงๆ ใส่เละมาก จริงๆไม่ถนัดว่ะเดี๋ยวผมแบบถอดออกกันแล้วกัน คือตรงนี้มันหนาวมาก แต่ว่าอึดอัดไง ตัวผ้าเนี่ยเขาให้มาสำหรับแบบเวลาถ้าเกิดเราขัดเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ เราก็เอามา ทำอย่างนี้ได้เลยเนี่ย มันก็จะขาวขึ้นมาอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ขัดต่อนะฮะ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จริงๆผมรู้สึกว่ามันขาวขึ้นแล้วนะ เฮ้ย ง่ายกว่าที่คิดว่ะ เอาจริงๆทำไมไม่ใช้ตั้งแต่ตอนที่อยู่ไทยวะ คือผมหอบเนี่ยจากไทยอ่ะกลับมานี่ เพราะว่า อยู่ที่ไทยกลัวแบบว่าเฮ้ยมันทำสะอาดยาก สรุปคือมันใช้ง่ายว่ะ คุ้มที่ซื้อมาไกล กินน้ำหนักไปเป็นโลอะที่หนักนะฮะ ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะผมมีตัวช่วย เอาจริงๆ ผมลืมบอกไปว่าสำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างผม ผมเป็นคนที่โคตรขี้เกียจในการทำความสะอาดรองเท้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแค่แปรงขัดมันเหนื่อยนะฮะ ผมก็เลย จัดเจ้านี่มานะฮะ นี่คือตัวช่วยชั้นดีสำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างผม ผมเป็นคนที่ขี้เกียจมาก เพราะฉะนั้นเรามาทำความสะอาดรองเท้าด้วยสิ่งนี้ดีกว่า ก็คือน้ำยาใช้เหมือนเดิมปกตินะฮะ แต่แค่มีตัวนี้มาเพิ่ม นี่ก็เป็นที่ผมสั่งมาจากเพจของ BAZOOKA เหมือนกัน ก็ลองไปหาดูนะฮะ ไม่ได้มีหัวแปรงแค่นี้นะ มีอีกสองหัวแปรงเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้นะฮะ เป็นขนแบบนิ่มๆนิ่มๆ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนผ้า ก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นตัวผ้าเนี่ย เหมือนกัน feel นั้นเลย ก็ง่ายขึ้นมานะ แต่ว่าแลกกับที่ต้องเพิ่มเงินอีกนิดนึง ก็แล้วแต่คุณแล้วกันว่าชอบแบบไหน ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเออมีไม่กี่คู่แบบนี้ก็ดี แต่ใครที่มีหลายคู่อย่างผมเนี่ยขี้เกียจ อันนี้ดีกว่าง่ายนะฮะ ก็เหมือนเดิม บีบไปปั๊มลงฟับฟับนะฮะ แล้วก็ขัดกัน โอ้ง่ายขึ้นว่ะ บางโซนนะฮะที่มัน sensitive นิดหน่อย ถ้าเกิดแบบเครื่องมันไม่ถึงก็เราใช้ตรงเนี้ยใช้มือค่อยๆขัดลงไปนะฮะ ผมลืมบอกไปนะฮะว่าถ้าเกิดจะทำความสะอาดรองเท้านี่แนะนำให้ถอดสายออกก่อน เพราะผมเองก็ลืมเหมือนกันว่าต้องถอดสายออกก่อนนะฮะ มันจะดีกว่า ก็จะคลีนคลีนกว่าเยอะ เราก็มาถอดสายรองเท้ากัน โอ้โห บอกเลยว่าจะใส่กลับมาได้ไหมเนี่ย อ๋อเขาทำแบบนี้ แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้เดี๋ยวผมจะเอาคู่อื่นมาแบบขัดและทำความสะอาดอีก จริงๆใครอยากให้เอาคู่ไหนนะฮะ หรือเอารองเท้าอันไหนมาลองขัด เดี๋ยวผมจะมาขัดให้ดูนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆละ เราแบบมีน้ำยาเหลือก็มาขัดเล่นดีกว่า แล้วก็ใครที่มีรองเท้าเป็นพวกแบบ Dunk Low อย่างเงี้ย หรือว่ารองเท้าแบบจอแดนวันหรือ Yeezy ก็ใช้ขัดได้เหมือนกันนะ เพราะว่าพวกนั้นน่ะคือจะขัดง่ายกว่านี้อีก ตัวเนี้ยค่อนข้างยากนะฮะ เพราะว่ามันเป็นหนังที่เปิดง่ายแล้วก็แบบรอยเห็นง่ายจริงๆ ผมมาลองอะไรที่มันแบบยากที่สุดให้ดูก่อน แล้วค่อยไปดูอันง่ายๆกันทีหลังดีกว่า ตัวนี้ก็อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถอดเชือกนะฮะ ตัวสายนะฮะที่มันเปิดๆอย่างเงี้ยเราก็บีบปั๊มปั๊มอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ใช้มือขยำขยำไปเลย แล้วก็เอาไปรอยนิดนึง ขัดนิดเดียวเดี๋ยวก็เอี่ยมขัดแบบเนี้ย คือตอนนี้น่าจะโอเคแล้วนะฮะ ผมว่าคือแบบมันเปลี่ยนไปได้เยอะแล้วอะ น่าจะวิ่งขึ้นเยอะ ตอนนี้ โอเค ครับผม เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยแหละ และนี่ก็คือสภาพของรองเท้าที่ขัดมาแล้วนะฮะ ก็จะเห็นเลยว่ามันวิงวับขึ้นมาเยอะมาก จริงๆดูอย่างเงี้ยจะดูไม่ออกหรอก มันต้องเทียบกันมากกว่า แต่ที่เปลี่ยนไปเยอะเนี่ยจะมีจากตรงนี้นะฮะ เห็นปะ เริ่มดีขึ้น แล้วก็ด้านนี้ก็ดีขึ้น ยิ่งด้านในนี่ยิ่งเปลี่ยนไปเยอะนะฮะ ตรงนี้กับตรงนี้ โอเคขึ้นเยอะเลยอะ แล้วก็ด้านบนไม่ต้องห่วง วิงวับมาก โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะฮะ ว่ามันต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวเราขึ้นแบบภาพ before นะฮะ ทุกคนจะมองเห็นแล้วนะฮะว่าก่อนที่จะทำความสะอาดเนี่ยมันสกปรกมาก คือแบบไม่เคยเลอะได้ขนาดนี้นะฮะ ก็ถือว่าเหมาะดีกับการเอามาเทสให้ทุกคนได้ดู และนี่ก็คืออีกข้างหนึ่งนะฮะ เนี่ยสังเกตดูเลยว่าข้างเนี้ยคือแบบเปิดมาก ดูสภาพเห็นไหม เนี่ยตอนแรกมันมา มันมาเท่าๆกันเลย ก็คือเปิดเหมือนกันนะฮะ สภาพเป็นแบบนี้เลย จะมองเห็นแล้วนะฮะว่ามันจะเปิดตรงนี้เห็นปะ เปิดมากเนี่ย ดูสภาพเป็นแบบนี้เลย นี่ฮะ เยินแบบเยินที่สุดแล้วดูนี่ โอ้โห คือโคตรเปิดอะ ต่อให้กล้องไม่ชัดก็ดูออกนะฮะว่ามันโคตรเปิดจริงๆ นี่คือตัวที่ทำความสะอาดเรียบร้อย มันต่างกันมาก ดูนี่ โอ้โห นี่คือแค่ข้างหน้านะ อ่ะ ดูนี่นะฮะ แล้วก็ดูตรงนี้ เห็นปะมีรอยเปิด midsole แบบโอ้โหเลอะมากด้านหลังนะฮะ แล้วดูอันนี้เหมือนกับคนละคู่อะ จริงๆแล้วมันคืออันเดียวกันนะฮะและไฮไลท์ที่ผมชอบที่สุดก็คือตรงนี้ เนี่ยที่มันเปลี่ยนไปเยอะมากอ่ะดูนี่ นี่ดูความเปิดของมัน แล้วก็ดูนี่นะฮะที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ความเปิดมันหายไปมากบอกเลยไม่ว่าจะเป็นแบบด้านหน้าด้านข้างนะฮะหรือว่าด้านบนแล้วก็หนักสุดก็คือตรงพื้นเนี่ยโอ้โหไอเห็ดคนละเรื่องอะถ้าใครคิดว่าเป็นเพราะจัดแสงอันนี้เดี๋ยวผมให้ดู เห็นปะ แค่นี้ก็ยังต่างกันนะเอี่ยมขึ้นกว่าเดิมเยอะใช้คำนี้ดีกว่าสะอาดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะและเดี๋ยวผมก็ค่อยไปขัดข้างนี้จะได้ให้มันสะอาดเท่ากันก็จบปิ๊งนะฮะกับการมาทำความสะอาดรองเท้ากับผลิตภัณฑ์บาซูก้านะฮะที่เป็นตัว cleaner แบบซักแห้งเป็นสารสกัดแบบออร์แกนิกอ่ะก็รู้สึกเลยว่ารองเท้าของผมที่เป็นแบรนด์เนมคู่นี้ก็ จะไม่ต้องมากังวลนะฮะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตามหลังก็อย่างที่บอกนะฮะก็สามารถเอาไปขัดพวก Yeezy Jordan New Balance หรือว่าแบบ คือทุกคู่อ่ะเออมันได้หมดเลยสะอาดแน่นอนก็จบปิ๊งแล้วเออก่อนไปผมว่าจะต้องทำสิ่งนี้ก่อนนะฮะจริงๆอ่ะถ้าเกิดมันเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างใช่ป่ะผมจะฉีดไอ้ตัวสเปรย์ตัวเนี้ยเออแต่เดี๋ยวค่อยไปทำคลิปอื่นแล้วกันสำหรับคู่นี้นะฮะผมก็จะจบด้วยเจ้าสิ่งนี้นี่คือสเปรย์ดับกลิ่นนะฮะก็จะทำให้รองเท้าผมมีความแบบหอมขึ้นมาอ่ะข้างนี้ข้างเดียวก่อนแล้วกัน ก็ฉีดเข้าไปเลย อ๋อกลิ่นดีนะคือกลิ่นมันไม่ได้เป็นกลิ่นแบบใส่น้ำหอมอะไม่ได้เป็นกลิ่นที่ทำให้หอมขึ้นแต่ว่าเป็นกลิ่นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเอาไว้ดับกลิ่นอะผมก็จะสบายใจได้นะฮะว่ารองเท้าคู่โปรดคู่นี้จะไม่มีกลิ่นเหม็นโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทดลองนะฮะเจ้าบาซูก้าสเปรย์ที่เป็นสูตรมาจากญี่ปุ่นเลยนะเออเดี๋ยวมาลองกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วนะฮะถ้าเกิดใครสนใจนะฮะก็ลองไปตามหาได้ที่เพจของทางบาซูก้านะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วกันนั่นแหละก็ถือว่าชุบชีวิตรองเท้าผมได้จริงๆเป็นการชุบที่เปลี่ยนแบบจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยจริงๆมันขาวมากผมโอเคกับสิ่งนี้มากเหมือนได้รองเท้าคู่ใหม่กับการชุบชีวิตในช่วงปีใหม่นะครับผมงั้นเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วบ๊ายบายนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย